สัมมาทิฏฐิงสมาทานังสัพพังทุกขังอุปัจจะคุงอัสสมิมานัสสะวินะโย อัปปมาเทนะ สุทธิธัมมาปวัตตติ นิพพานัสสะสัจฉิกรณัตถายะกัมมัฏฐานังเทติข้าพเจ้าขอสมาทานเอาซึ่งสัมมาทิฏฐิที่เป็นความเห็นถูกต้องอันเป็นแนวทางให้พ้นทุกข์และถอนอัสมิมานะออกเสียด้วยความไม่ประมาทให้เห็นธรรมชาติล้วนๆไหลไปเกิดดับตามเหตุปัจจัยขอให้พระนิพพานอันเป็นธรรมะผ่องใส จงปรากฏแจ่มแจ้งแห่งใจข้าพเจ้าในขณะเจริญกรรมฐานอยู่นี้ก็ข้าเทินอิทะจิตเตสัจจาธัมมังปัญญาวุธิสุทธิมัคคะอุปสมะสังกิลิฏฐังจาคะญาณังนิพพานัสเสวะทิตัพพังข้าพเจ้าขอตั้งจิตไว้อย่างมั่นคงซึ่งความจริงแจ้งแห่งธรรมที่แหลมกล้าทางเจริญที่ขาวรอบถูกทางแห่งการไม่มีข้าศึกอันหม่นหมองแห่งใจธรรมะที่สละผ่องใส อันมีญาณนำออกไป สู่พระนิพพานที่ตั้งมั่นอยู่นิรันดร์อย่าให้อันตรายมาปกบังอันข้าหวังอย่าเนิ่นช้าให้บรรลุธรรมตามสมเจตนาของชีวิตที่เกิดมาก็ข้าเทิน ลำดับต่อไปก็ให้ทุกท่านได้ ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า กำหนดลมหายใจเข้าออก เพื่อที่จะได้เจริญภาวนา ของการ ปฏิบัติ หลังจากทำวัดสวดมนต์ ทุกคนก็คงจะเข้าใจว่า เวลาที่มีนี้ เป็นช่วงโอกาสที่จะต้องสั่งสมอบรมบุญ เพื่อสู่ความสุข อย่างแท้จริงของการ ประพฤติปฏิบัติ สุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ นะสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยวิธีการ เพื่อดำเนินสู่ผลแห่งความสุขที่จะเกิดจากจิตที่ได้อาศัย ของการ พิจารณา และก็วิธีการของการฟอกอารมณ์ที่เป็นเครื่องหม่นหมองทางใจให้ออกไป ให้คล้ายกับสายลมที่พัดเมฆหมอก ที่ปิดบังดวงจันทร์ ในยามราตรีแห่งพระจันทร์เต็มดวง เมื่อเมฆหมอกมาบดบังแสงจันทร์แห่ง ราตรีนั้นก็หม่นหมอง ธรรมะ เป็นเครื่องกำจัดเปรียบเหมือนสายลมที่พัดพาไป ให้เมฆหมอก ผ่านไป เพื่อให้แสงจันทร์นั้นพ้นจากราคีก็มีความสว่างไสว ให้เกิดขึ้นแสงสว่างในยามราตรีนั้น ในยามค่ำคืนแห่งวันเพ็ญ จิตใจของเราก็เช่นเดียวกันอุปมาอุปไมยก็เหมือนกัน วิธีจรวิธีเที่ยวไปของกิเลสเหมือนกับเมฆหมอกที่ปิดบังดวงจิต สายลมที่พัดพาเมฆหมอกเหมือนธรรมะที่เราจะต้องกำจัดออกไป สายลมณที่นี้คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก เป็นสายลมที่จะ พัดพาเครื่องอารมณ์เศร้าหมองทั้งปวง อารมณ์ที่นำไปสู่ความตกต่ำ ใน สิ่งที่ผ่านมาตาได้เห็นรูปหูได้ฟังเสียงจมูกได้ดมกลิ่นลิ้นได้ลิ้มรสกายได้สัมผัสถูกต้องอารมณ์ให้เกิดความชอบไม่ชอบก็ตาม หรือความขัดเคืองใจหรือความหดหู่เศร้าหมองแห่งใจ หรือความรำคาญแห่งใจฟุ้งซ่านต่างๆนานาคิดไปเรื่อยเปื่อยไม่มีที่สิ้นสุด หรือความลังเลสงสัยที่ไม่แน่ใจในการที่จะยังจิต ของการปฏิบัตินี้ เราก็ต้องนำธรรมะเป็นเครื่องอุปการะคือสติความระลึก สัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วตลอด ก็ความรู้สึกในอารมณ์ทั้งปวงเฝ้าเพ่งดูประคับประคองจิตนั้น โดยการนำลมหายใจเป็นเครื่องพาไปสายลมแห่งการหายใจเข้าหายใจออก เพื่อนำพาพัดไปสิ่งที่เป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งใจให้ผ่านไปให้จิตนี้ขาวรอบ ให้จิตนี้ผ่องใส ตามที่เราได้สมาทานคือการถือเอา กรรมฐานที่ตั้งแห่งการงานของใจ ให้มีสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นที่ถูกต้อง เห็นความเป็นจริงในสิ่งที่แปรปรวนในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เห็นอารมณ์ทั้งปวงดูรู้อยู่เข้าใจอยู่ ในแนวทางนี้ถอน ความถือตัวถือตนออกเสียด้วยความไม่ประมาท ด้วยความไม่พลั้งเผลอในการกำหนดลมหายใจเข้าพุท ลมหายใจออกโธ ให้เป็นธรรมชาติหายใจเข้าเป็นธรรมชาติเป็นปกติไม่เกร็ง ที่ลำตัวไม่เกร็งที่ใบหน้าเพ่งมองเหมือนกับเรา ดู กำหนดลมหายใจเข้าออกหายใจธรรมดาเป็นปกติ แล้วเห็นการเกิดการดับ ในเรื่องของการ คิดการปรุงแต่งการรับรู้อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเรื่องใหม่เกิดขึ้นเรื่องเก่าดับไปเรื่องใหม่เกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ให้รู้เท่าทัน แล้วให้รู้สึกที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เพื่อให้เกิด ความผ่องใสแห่งจิตให้ปรากฏแจ่มแจ้งแห่งใจ ที่เรามีการงานของกายตั้งกายให้ตรงให้สบาย ตั้งจิตให้แน่วแน่ ดูลมหายใจเข้าออกเป็นการเจริญการงาน ด้านความเป็นจริงสิ่งที่จะนำพาให้เกิดบุญ บุญที่นำสุขมาให้ สุขจากการที่เราจะได้เห็นจริงแจ้งแห่งธรรมชาติ และความผ่องใสแห่งจิตที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนปฏิบัติ ด้วยการที่เราได้สวดเรื่องการที่เราฝังขุมทรัพย์เอาไว้ขุมทรัพย์นั้นคือบุญ เป็นเรื่องราวที่เราท่านทั้งหลายได้สาธยายคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็หวังใจอย่างยิ่งว่าจะเข้าใจเรื่องผลแห่งสุขผลแห่งบุญที่จะให้ผลไม่มีใคร นำพาไปได้ไม่มีใครขโมยไปได้บุญจึงเป็นเงาติดตามตัวอยู่ตลอดเวลากับผู้ทำนั้นบุญยังผลให้มีอะไรบ้าง ในความเป็นมนุษย์ในความเป็นเทวดาในความเป็นพรหมในความเป็นสาวกความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าจนถึง พระพุทธเจ้าก็ตามก็ต้องอาศัยอำนาจแห่งบุญที่ฝังไว้ในจิต ที่คิดสั่งสมอบรมตนอย่างที่เราท่านทั้งหลาย ได้กระทำอยู่นี้เป็นการฝังขุมทรัพย์ เป็นการฝังบุญที่จะนำผลสู่ความสุขอันยิ่งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นก็คือพระนิพพานอันแจ่มแจ้งแห่งใจที่ไม่มีกิเลสเหลืออยู่เลยเป็นเครื่องดับของกิเลส และจะพาให้จิตนี้สู่ความผ่องใสอย่างแท้จริงก็ต้องอาศัยการ ฝึกฝนอบรมพัฒนาตามหลักการ การกำหนดลมหายใจเข้าออก ระลึกรู้เท่าทันและก็พิจารณา ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ความไม่สวยไม่งามของร่างกาย ให้เห็นตามความเป็นจริง ไม่หลงยึดติดกับกายของตน กายนั้นมีช่วงเวลาที่เป็นเครื่องกำหนดให้จิตเราพิจารณา จิตพิจารณาให้กาย เห็นในกายในและกายนอก ให้เราจะเกิดความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดความยินดี จะไม่ยึดตัวยึดตนและรู้ว่าควรจะสั่งสมอะไร ที่กายสังขารละไปก็เหลือแต่จิตที่ติดไว้กับบุญและบาป เราสั่งสมบุญเอาไว้เพื่อระงับบาป เพื่อไปสู่สุคติที่ดี กายนั้นมีเวลาของตน เมื่อสิ้นสุดของการแตกสลาย แห่งความเป็นธาตุดินน้ำไฟลมผสมสังขาร โดยอาศัยจิตเป็นเครื่องอาศัยอยู่ในการบังคับกายให้เป็นไป จิตจึงมีหน้าที่ดูกายใช้กายเป็นอุปกรณ์ซ้อนจิตให้พิจารณาให้เห็นแจ้ง ให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัด สลัดสิ่งทั้งปวงที่เป็นเครื่อง ความเศร้าหมองแห่งจิต เพื่อสู่กระแสแห่งพระนิพพานนั้นก็จะต้องเริ่มฝึกจากการดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก พิจารณากายในกาย พิจารณาความรู้สึกในความรู้สึกที่เกิดขึ้น พิจารณาจิตในจิตเป็นอย่างไร สุดท้ายพิจารณาธรรมในธรรมธรรมชาติความเป็นธรรมดาเป็นอย่างไร ให้เราสั่งสมอบรมตนเหล่านี้ ฝึกฝนเอาไว้ ฝังขุมทรัพย์เอาไว้ในจิต ฝังขุมทรัพย์เอาไว้ในตน เพื่อเห็นผลแห่งความสุขจากการสั่งสมบุญ นำสุขมาให้ก็ขอ